สวัสดีครับ นุชโก้ชาแนลนะครับเด้อมื้อนี้ นุชโก้ชาแนลสิพามายกยอยกสะดุ้งครับ อยู่หน้าฝายครับบ้านแห่ครับ ทางเขาปากทางโรงเรียนบ้านยอดแกงนะครับ เด้อนี่ อ่ามาเมืองครับ อันนี้ครับพ่อเอกของเฮาครับ เสือเขียว สะดุ้งสี่เส้นนะครับนี่ มาลุอู้ อู้เดือดเดือดครับ เดือด โอ้สะดุ้งสี่เส้นครับมื้อนี้ครับ แต่ว่าพ่อแม่พี่น้องเห็น ปลามันเหี่ยออกสะดุ้งนี่บ่แม่นหยังนะครับเพิ่นใส่สะดุ้งสี่เส้นยกครับ อู้โดดกับโดดโดด อู้ได้โลอยู่ครับได้โลอยู่ อืม รุ่นเป็นเจ้าเจ้าไปนะครับเด้อ
เล่านะครับ เล่าครับ
จุ่มขา
ลงมาทางจากไม้ครับ
จุ่มขาสะดุ้งนี่จุ่มมาโดนนะครับเนี่ย
เอาเดี๋ยวตอกลงมาน้ำบอกความลงมาตอก
ทำมือนะครับ ครับ น้ำแห้งๆครับน้ำ ฝนตกเมื่อคืนนี่ครับตกบักแห้งแล้วครับประมาณสองสามชั่วโมง ตอนเช้าซ้ำอีกเอาครับรุ่น เอาเอาอู้โดดโดดโดด อืม พี่น้องคิดเอาเด้อว่าปลามันตัวใหญ่ส่ำใดรุ่นสะดุ้งสี่เส้นนะครับยก โอ้มันมัน
เร็วๆหลังมันสิไหลนะ
คนสิหาเนี่ยมาคำแล้วครับ
โอ้ยแล้วแต่เฮ็ดเอาไหม
นี่ครับ น้ำแห้งๆ เอา ตอกลักกันครับ เอาสะดุ้งพออยู่แล้วครับเนี่ยตอกลักแล้ว เอา สะดุ้งสี่เส้นยังยกติดนะครับขึ้นเมืองโหลดปลามันสิไหล หลายขนาดทำปลานี่ มันสิแพนเมืองน้ำได้คนนะ คนครับ ไหลลงไปพุ่นครับพุ่นห่วย ทางลุมเนี่ยก็ยังในอยู่เลยครับเนี่ย เอา เอาครับได้ทีแล้วครับ ปักหลักแน่นแล้วครับ สะดุ้งก็สิเบียดเบียดขากันนะครับเมืองเนี่ยนี่ ขนาดเบียดเบียดกันนี่ก็ยังได้ครับเมืองเนี่ย ปลา ปลายังน่ะ ปรากฏปรากฏปรากฏ โอ้ยปรากฏติดครับปรากฏติด จับกดดีๆเลยถือเงียงมัน ในปรากฏไงครับ หักเงียงก่อน โอ้ ได้ปรากฏไงแล้ว โอ้เดือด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  เอาครับมาลุ้นน้ำต่ออีก สะดุ้งมันสิเป็นติดติดกันนะครับเนี่ย เอาโดดโดด โดดโดดโอ้ย คัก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  เอายกอยู่แล้วครับ โดด เพิ่นใส่สะดุ้งสี่เส้นมาครับปลามันหลุดออกหลายครับ จริงๆปลาเขาหลายกว่านี้เลย แต่สะดุ้งสี่เส้นนะครับ แบบขัดใส่เลยอ่ะ โอ้ยยังมันนี่ เป็นเชฟเลย โอ้ สิบห้าโลได้สิบหกโลอยู่มัน เอาครับ ลุ่นต่อลุ่นต่อ เอา โดดวะ โอ้ เล่าใดนี่มันจะหลุนซีเส้นเลยนะครับเล่าใดนี่ เอา จังหวะนี้ครับ โดด โดด เดี๋ยวผมสิเปลี่ยนมุมให้เด้อครับเด้อ เดี๋ยวผมขอถาดง่ายมุมนะครับ อ่าจุ่ม อ่าเปลี่ยนมุมกล้องกันครับเปลี่ยนมุมกล้องกัน เอา อือ เอาครับรุ่นจังหวะนี้ อือ มาตักน้ำกันเด้อเนี่ย เอารุ่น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  เอารุ่นรุ่นรุ่น เออ โอ้ครับมึงเนี่ย ปลาสามสะดุ้งสี่เส้นครับมึงโหลดเลย เอารุ่นอีก จังหวะนี้ครับโอ้ยโดดโดด มวนนะครับเนาะ เมืองเขาเจ้าเอาละมวนนะครับ อันนี้บ้านแห่นะครับเด้อ ตำบลยอดแกงครับ อำเภอนามนครับจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เอารุ่นจังหวะนี้เอา โดด โดด โอ้ย เสียดายแต่เพิ่นสะดุ้งสี่เส้นนี่แหละครับแต่เป็นสะดุ้งสามเส้นนี่โอ้เสียดายครับเยอะ ไปเปลี่ยนใหม่มาแล้วครับเนี่ย เปลี่ยนเป็น สามเส้นหาแล้วครับแต่ว่าขนาดสี่เส้นมันจะขาดครับ เอารุ่น แห่งสีถือค่าก็เก้าไปนี่ เอา รุ่นย่างๆไปน้ำกันนะครับเด้อนี่ เอาหนึ่ง เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันบ้านในเขาที่ เอา โอ้ เอารุดครับ จังหวะนี้ จังหวะนี้เออ โอ้ มวนนะครับมวนมวนมวนผมละมวนน้ำเขาจะเอาป่า ป่านี่โดดขามอยู่หนาสะดุ้งเลยโดดไปโดดมาอยู่หนาสะดุ้งนะครับ เอาลุ้นจังหวะนี้ครับโอ้โดดแล้วหนึ่ง สอง โอ้ย บาทละห้าบาทละหกอยู่ครับ เอา จังหวะนี้เอาจังหวะนี้เอาหนึ่งโดด โอ้ โอ้ยม่วนเลยม่วนเลย ครับ มันต้องซอยกันตักครับจังสิเอาทัน เอาครับมาลุ้นอีกจักสองสามจังหวะนะครับเนาะ จังหวะสุดท้ายครับ เมืองพ่อของปากของพ่อครับอ้าว โอ้ โอ้ ครับอืม ยกแบบติดติดกันเลยเลยครับยกนี่ โอ้ปลาโดด <laughs> โดดจุดหาสะดุ้งเลย มันโดดยั่วครับมันโดดยั่วเอาไงยกเอาจะบาดกันนะไงนะเอา มันคือยั่วครับแค่นี้ปลาโอ้โดดออกแล้ว โอ้ มันตึงโพดว่าสะดุ้งเนี่ย โอ้บ่เอาเลยครับ อืม เอามาลุ้นจังหวะสุดท้ายครับในจังหวะสุดท้าย โอ้โดดอีกแล้ว <laughs> บัวท่านไหนโยกเดี๋ยวมันกระโดดแล้วครับ เอา มันโดดแล้วไงเอายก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  ยกโดด โอ้เอา เจ็ดแปดตัวอยู่ เอา โอเคครับพ่อหอมปากหอมคอเนาะ อย่าลืมกดติดตามนุชโก ชาแนลนะครับเด้ออ้าว จังหวะสุดท้ายครับน้ำเดือดเดือด ปลาโดดโดดครับ อ้าว โดดหนึ่ง อ้าวครับ แค่นี้นะครับเนาะเอา นุชโก ชาแนลขอบคุณครับที่รับชมครับ
นะ ต้องเล่น ต้องบอกไว้ แต่ไม่เคยวิ่ง